สวัสดีครับวันนี้เรามาติดตามความคืบหน้าสถานการณ์การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวมูโนะนะครับ นับจากวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ จนถึงวันนี้ก็ สิบสี่ วันแล้วนะครับ สภาพบ้านเรือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ดังที่คุณ ผู้ชมได้เห็นนะครับ ซึ่งก็จะมีการปรับปรุงพื้นที่นะครับ เกลี่ยพื้นที่ต่างๆ พี่น้องประชาชนบางส่วนก็ยังใช้ชีวิตประจำวันโดยปกตินะครับ มีการทำมาค้าขายนะครับ ในส่วนที่พอที่จะทำได้นะครับ ในส่วนที่จะต้องรื้อถอนทั้งหมดนะครับ ตอนนี้รถแมคโครดำเนินการที่จะปรับพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะ สร้างบ้านให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับ พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ เราก็ไปฟังความรู้สึกกันครับ
แต่วันเกิดเหตุนะก็ไม่เคยร้องไห้สักนิดเลย ก็ได้เงินเยอะแยะแค่นั้นก็ทำให้
อย่างของทหารเรือพวกผมมาช่วยก็คือมีแรงงาน
ขอบคุณมากที่ว่ามาช่วยวันก่อนนั้น
ท่านลูกบวชนะครับพอดีพวกเด็ก รอดอมาช่วยเรื่องก็รู้สึกขอบคุณพวก พี่ๆทหารเรือน้องๆที่มา ช่วยในวันนี้
ช่างทหารเรือก็มาช่วยทางเรือคงจะ อีกไม่นานน่าจะเสร็จนะจะได้ ทำหากินได้ โอเคเป็นกำลังใจครับ ครับครับสวัสดีครับ
แล้วตรงนี้น้องอยู่คนเดียว เราก็ต้องรีบเคลียร์บ้านเพื่อให้เร็วที่สุดให้น้องมีภาระน้อยที่สุด ค่ะ
แล้วตอนนี้พ่อกับแม่
อยู่อยู่โกโรค่ะ อ่าพักพักอยู่แต่ว่ารับสภาพไม่ได้เพราะว่าเขารู้ว่าจะต้องโดนทุบบ้าน เราก็ไม่อยากให้เห็นสภาพ ที่มันแย่แย่กว่า ที่ที่มันจะเป็น ตอนนี้กังวลห่วงน้องมากเลย
นี่ลองดูครับพวกผมมีมีแรง มีแรงช่วย
ก็เลยมาผมก็เลยมาเรียนศึกษาอยู่
เออ
แต่ว่ามันจะมีช่างหรืออะไรเจ้าหน้าที่หรือ
บางส่วนนะคะมาลื้อให้หน่อย
โอเคงั้นเดี๋ยวจะลองประสานให้นะครับ
คุยคุยลองคุยกับหัวหน้าช่างก็ดู
ค่ะขอบคุณมากเลยอย่างน้อยหนูเนี่ยหนูได้ save
เห็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน
จริงๆน้ำท่วมที่สองครั้งยังไม่เท่าหนึ่งครั้งในโลกนี้เลยนะคะ
นี่พูดอย่างนี้หลายคนพูดอย่างนี้ทุกคน
มันเป็นเรื่องจริง
พูดนี้ทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อเช้าอะหลังจากงานพิธีวันแม่
วันแม่ครับ
ลอง ผู้การพงศักดิ์ไปพูดคุยกับชาวบ้านดูอะไรยังไง ผู้การอยากจะรู้ว่าชาวบ้านเขาเป็นยังไงบ้าง ผมเลยเดินแม้ผ่านมาเนี่ยไอ้นั่งอยู่ผมก็เลยคุย
จังหวะจังหวะนั่ง ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ
เมื่อเช้าเมื่อเช้าตั้งแต่รถจอดลงมาเนี่ยผมเห็นเครื่องมือ
เออหนูดีใจมากหนูจะไปขอ
เดินเดินประตูเปิดประตูออกมาผมรีบเดินเข้าไปหาแล้วตั้งแต่เช้าแล้วด้วยความที่ผมต้องหาวิธีทุกวิถีทางทำยังไงก็ได้
จำกัดด้วยเวลา
ครับ
ให้งานเราเดินได้อะผมกำลังแบบ ผมพูดตรงๆมืดแปดด้านแต่ว่าพยายามวิ่ง
โอ้ยดีใจใจชื้นขึ้นมาแล้วเนาะ
ใจชื้นขึ้นมาโอ้โหเยอะมากเลยครับผม
อ่า
ก็คือมีคนอย่างน้อย
พูดตรง
อ่า
ก็รู้แล้วว่าโอเคเอาลงมาให้น้องเดี๋ยวเด็กช่วยขนอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับ
อ่าช่วยช่วยกัน
อ่าได้ครับตรงนั้น
หลายๆส่วนจะได้
ก็เดี๋ยวให้เขา
ทุ่นแรง
เพราะว่า
ลง
เพราะว่า
ผมนี่ทุนแรงเยอะเลย
ขนของจาก
เนี่ยที่มัน
ไม่คือ
ข้างบน
สะอาดนะเด็ก
คือ
มาอะไร
ช่วย
ครับ
ก็ช่วยอยู่เยอะ
ทั้งนั้นเลยค่ะ
คือคือบ้านบ้านอื่นเขาก็
แล้วค่ะ ใช่
รอช่วยอยู่เหมือนกันเรา
ใช่ใช่
ใช่ใช่
อยากช่วยกันหมดทุกคนนั่นแหละ
ใช่
ใช่ครับ
บอกนายอำเภอท่านโทรหาผู้การเลยครับเดี๋ยวท่านโอนเลย
ครับ
แต่ท่านแต่ท่านก็น่าแต่ท่านก็น่ารักนะบอกท่านรีบเดินมา
บอกคุยประจำ
เดินมา
นี่เลย
ครับครับ
เลยค่ะ ตรงนี้อะค่ะ
ผู้การท่านอนุมัติโดยวาจาแล้วก็สบายใจ
ค่ะ
ผม
ได้ครับ
สบายใจ
สบายใจมากเลยครับ
ครับครับผมครับ
สบายใจได้
<laughs> ครับครับยินดีครับ
ก็ขออนุญาตขอบพระคุณท่านผู้การอย่างสูงนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับส่งเจ้าหน้าที่นะครับมาอำนวยความสะดวกในการประสานงานรื้อถอน ในส่วนของพื้นไม้แล้วก็บันไดแล้วก็ส่วนต่างๆที่ยังจะเป็นประโยชน์ที่จะไปใช้
ประตูประตูประตู
ทำสร้างบ้านใหม่ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นพวกประตูบานเหล็กอะไรต่างๆเนี่ยที่ของที่มีสามารถที่นำมาใช้ได้ตรงนี้ซึ่งตัวแรกก็เป็นความหนักใจของของผู้อยู่อาศัยตรงนี้เหมือนกัน
ของของที่ใช้
นะครับต้องกราบขอบพระคุณผู้การอย่างสูงแล้วก็ฝากขอบพระคุณนะครับทางทหารเรือทุกทุกท่านเลยนะครับที่เมตตาตรงนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ครับซึ่งความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทหารเรือรอไม่ได้ครับ